สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง hjärt-lungräddning นะคะ เพราะว่าที่ทำงานตอนนี้ทุกคนพนักงานทุกคนเริ่มจะต้องไป utbildning เพื่อว่าจะไปซ้อมหรือว่าไปการฝึกหัด ทำการปั๊มหัวใจพยาบาลก็จะไปการให้ยาหรือเป็นเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาได้จัดเตรียมขึ้นมาเนาะเพื่อว่าจะซ้อมเพื่อถ้า มีเหตุการณ์จริงขึ้นมา เราจะได้แบบว่าทำงานเป็นแบบโปรกันเลย และการฝึกซ้อมนี้มันจะ gäller ett år นะคะ ก็คือทุกๆ1ปีอะทุกคนต้องไป ซ้อมใหม่หมดนะคะ1ปีอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะHLR และ non HLR คืออะไร เอาง่ายๆที่โรงพยาบาลเราเรียก non HLR นะคะ หรือว่า HLR ก็คือ HLR ย่อมาจาก hjärt-lungräddning นะคะ และเมื่อคนไข้หัวใจหยุดเต้น เราก็จะไปปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเขาค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่เขียนใน journal ว่า 0 HLR นั่นก็คือ เราจะไม่ช่วยเขานะคะ แล้วก็ non HLR นี่มันมาจากไหน ก็คือการ en markering i journalen som läkare kan ge patienter som inte ska få hjärt-lungräddning นะคะ Anledningen är att patienten är så sjuk och har en liten chans att överleva และนะคะ ก็คือคนไข้เขาป่วยมาก ไม่รู้ว่าปั๊มหัวใจแล้วเขาจะฟื้นหรือเปล่า หรือว่า ฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ยังต้องแบบต้องรักษาในระยะยาว หรือต้องนอน ICU ยาวๆกันอีกนะคะ ก็คือการเหตุผลหลักๆเลยที่เคยถามหมอมาเนาะ แล้วก็ สำคัญมากเราเป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วทำงานใกล้ชิดกับคนไข้มากที่สุด เวลาป่วยหนักๆ เราไม่รู้ว่าเขาจะหัวใจหยุดเต้นตอนไหน แล้วเวลาเริ่มงานอะให้อ่านแบบว่าดีๆเลยว่า เขาอะมี เราจะช่วยเขาไหมเวลาเขาหัวใจหยุดเต้น หรือถ้าไม่แน่ใจก็ถามพยาบาลไปเลยค่ะ เพื่อความ มั่นใจของเรา ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย